ครับผม โอ้ มีครับผมกุ้ง โอ้โหเยอะเลยครับเพื่อนๆ ดูครับผมท่านผู้ชมลูกเดียวนะครับ นี่ครับ ลูกเดียวนะครับ กุ้ง อืมจริงๆด้วยครับรอบนี้สองตัวเลยครับงู โอ้โหกุ้ง อย่างเยอะเลยครับ ดูครับหอยด้วยกุ้งด้วยปลาไหลเกล็ดนะครับสามตัว ท่านผู้ชมเอาหรือเปล่าครับผม
แล้วว่าอ้อ อ้อ อ้อ อ้ออ้อเอ้ย บ่าวเด็กใต้คนเดิม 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 แล้วว่าพี่น้องเอ้ย บ่าวเด็กใต้คนเดิม บ่าวเด็กใต้คนเดิมแล้วว่าพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่าวเด็กใต้คนเดิม บ่าวเด็กใต้คนเดิมพี่น้องเอ้ย
ครับนี่ครับผลงานนะครับผม พอได้กินอยู่นะครับผมโอ้โห เยอะเลยครับผมนี่ครับ ปลาซิวปลาสร้อย ปลาขี้ลิ้มด้วยนะครับโอ้โห พอได้กินแล้วก็พอได้หมก เยอะเลยครับผมดูครับ หมานๆกับผม เอาเดี๋ยวที่เรือนี่เยอะยังมีนะครับเดี๋ยวจะพาไปดักกุ้งต่อนะครับ สามลูกสามหลังนี้นะครับ ท่านผู้ชม อ่าครับผมท่านผู้ชม ก็ดักปลาซิว เสร็จเรียบร้อยนะครับก็มีผลงานก็พอได้กินเลยนะครับประมาณหนึ่งกิโลนะครับก็เดี๋ยวเหยื่อที่เหลือนะครับ เรามาดักกุ้งต่อเลยนะครับ ดักกุ้งก็ใส่หมายนี้นะครับท่านผู้ชม หมายที่ว่าผมดักรอบนะครับ มาดักกุ้งต่อเลยครับ อ่ะตั้งไปเลยครับผม กุ้งตั้งให้จมไปเลยครับผม นี่ครับ ไม่ต้องผูกก็ได้นะครับ อ่ะโอเคครับ ก็ เราดักกุ้งเราค่อยมาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้านะครับ ดักลูกที่สองกันเลยครับ ต้องดัก ไกลกันมากนะครับ อ่ะโอเคครับลูกที่สอง เสร็จแล้วครับลูกที่สอง เดี๋ยวลูกที่สาม หลังที่สามกันเลยครับท่านผู้ชม ที่สามก็ตั้งตรงนี้นะครับผมใกล้ๆกันครับ ต้องให้มันห่างกันมากครับ ถ้ามันจะเข้ามันก็เข้านะครับอ่ะนี่ครับ เรียบร้อยครับผมสามลูก สามหลัง นี่ครับลูกลูก ที่สาม แล้วก็ลูกที่สองตรงนี้นะครับ แล้วลูกที่สามอยู่ตรงนู้นนะครับลูกเลขที่ดักนะครับก็ใกล้ๆกันนะครับ ท่านผู้ชม ลูกหนึ่ง ไปติดข้างบนสักหน่อยหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็ ค่อยมาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้านะครับผม ได้เยอะได้น้อยนะครับเหยื่อเหลือจาก อ่าดักปลาซิวนะครับ ดักปลาซิวปลาสร้อย ก็เอามาใส่ดักกุ้งต่อเลย นะครับผม อ่ะกลับนะครับผม ไปมายกกันพรุ่งนี้เช้า ได้กินปลาซิวแล้ว ต่อ ดักปลาต่อ ดักกุ้งต่อนะครับ จะได้สองต่อหรือเปล่านะครับ ก็รอลุ้นกัน พรุ่งนี้เช้านะครับผมท่านผู้ชม อ่ะครับสวัสดีครับผม อ่ะครับก็ได้เวลามาดูที่ว่าอ่าผมดักกุ้งนะครับ ใช้มุ้งดักกุ้งดักปลานะครับก็เมื่อวานผมเอามาดัก ปลาซิวนะครับก็ได้พอได้หมก นะครับผมก็กลับไปชั่งก็หนึ่งกิโลพอดีเลยนะครับปลาซิวปลาสร้อยที่ว่าได้นะครับปลาซิวแล้วก็ปลาสร้อยแล้วก็ปลาขี้ลิมนะครับผมก็พาไปหมกแล้วก็แกงเผ็ดใส่ใบลาโอ้อร่อยสุดยอดเลยนะครับผมสุดยอดเลยครับพี่หลามร้อยนะครับผม ก็อาเสียดายนะครับไม่ได้ท้ายให้ท่านผู้ชมเล่กัน นะครับก็ อ่าเมื่อวานนะครับเล่ปลาซิวเสร็จแล้ว ก็เหยื่อมันเหลือนะครับก็เลยอ่าเอามาใส่ดักกุ้งกันต่อนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับผมว่าจะเข้าหรือเปล่าจะมานมานหรือเปล่านะครับผมไปลุ้นกันเลยนะครับผมแต่สุดยอดเลยครับพี่หลาม นี่นะครับผมหมายที่ว่าดักเมื่อวานนะครับหมายก็ แถวแถวบ้านนะครับหมายที่ว่าผมใส่รอบดักปลานะครับโอ้ วันนี้ บรรยากาศดีมากเลยครับผม อ่ะ ไปยกกันเลยครับผม ลูกแรก หลังแรก เข้าหรือเปล่า จะมานมานไม้นะครับผม ก็ไม้นี้ก็ไม่ทราบว่ามีกุ้งไม้นะครับก็ลองเอามาดักเล่ ก็ลองดักดูนะครับผม ไม่เคยดักด้วย ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่ากุ้ง อ๋อลุ้นกันครับผม โอ้ มีครับผมกุ้ง โอ้โหเยอะเลยครับเพื่อนๆดูครับงูด้วย หอยด้วย อือหือ เหยื่อก็ยังมีอีกครับ โอ้โห เยอะครับผม อือหือ เลยครับกุ้ง โอ้โหลูกเดียว อือหือเหยื่อยังเหลือเลยครับเลยครับเหลือ เหยื่อยังเหลือครึ่งขวดอีกนะครับ อือหือ มาแล้วครับผมนี่ งู งูน้ำ เลยครับ อืม กาวไปกิน กุ้ง ดูครับผมท่านผู้ชมลูกเดียวนะครับ เยอะเลยนะครับผม อือหือ เลยครับผม ลูกเดียว นี่ครับ ลูกเดียวนะครับ กุ้ง โอ้โห เยอะเลยครับ ท่านผู้ชม โอ้โห หวานมาเลยครับลูกเดียว อือหือ ดูครับผม เยอะนะครับ เดี๋ยวก็จะ ดักใส่ไว้ต่อนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเหยื่อมันยังเหลือนะครับผมนี่ครับ เหยื่อยังเหลือนะครับ ก็ลูกเดียวก็พอได้กินแล้วครับเพื่อนๆ เหยื่อก็ ยังไม่หมดนะครับ ใช้ดักได้อีก เดี๋ยวเหลืออีกสองลูกนะครับสองลูกสองหลัง เดี๋ยวดักลูกนี้กันก่อนนะครับ ก็ผมก็หยุดดักไปนานแล้วนะครับผมดักกุ้งดักปลา พอดีตอนอ่าช่วงนี้ก็ อยากกินกุ้งนะครับอยากกินกุ้งอยากกินลูกปลา ก็เลยพา อ่าเพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ออกมา อ่ะดักกุ้งดักปลากันนะครับ ดักพอกินนะครับ อันนี้ก็ใส่ไว้ต่อครับผม ดักใส่ไว้ต่อนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปลุ้นลูกที่สองกันนะครับหลังที่สอง ต่อลูกที่สองกันเลยครับ ลูกที่สองก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับเมื่อวานนี้ครับ ตั้งมาตรงนี้นะครับผม เห็นขาวๆน่าจะมีงูเข้าไปอีกแล้วครับ ท่านผู้ชม อยู่ในรอบ อืมจริงๆด้วยครับรอบนี้สองตัวเลยครับงู โอ้โหกุ้ง อย่างเยอะเลยครับ ดูครับหอยด้วยกุ้งด้วย โอ้โหเหยื่อก็ยังมีครับท่านผู้ชม โอ้โห ดูครับ ทั้งกุ้งทั้งหอยครับ ดูครับโอ้โห เยอะเลยครับ อือหือ เลยครับผม เยอะเลยครับ ทั้งกุ้งทั้งหอยทั้งงู หลังนี้สามตัวเลย ปัจจลังกะ เลยครับ งูน้ำ โอ้ สุดยอดเลยครับพี่หลาม อ่ะดูครับผมท่านผู้ชม ลูกนี้ ครับมาอีกแล้วนะครับ นี่ครับ ปลาไหลเกล็ดนะครับสามตัว ท่านผู้ชมเอาหรือเปล่าครับผม งูน้ำนะครับ ไม่ใช่ปลาไหล ครับปลาไหลเกล็ดสามตัวเลยครับ อืม ดูครับกุ้งก็เยอะนะครับ โอ้โห ครับสุดยอดเลยครับพี่หลาม ล้างหน่อยครับ อือหือลูกที่สอง ดูครับท่านผู้ชม โอ้โห มานมาเลยครับผม โอ้ งูน้ำก็เข้าจริงๆครับ ดูครับสี่ตัวแล้วครับผม อืม สี่ตัวเลยครับ งูน้ำ เอ้ย นี่เหยื่อนะครับผมยังเหลือเลยครับ ใส่ได้ต่ออีกนะครับเหยื่อใส่ขวดแบบนี้นะครับก็ใช้ได้ อ่าหลายวันนะครับ หลายรอบ อ่ะเดี๋ยวมีอีกหนึ่งหลังครับผม อ่ะครับท่านผู้ชมก็ไปลุ้นลูกสุดท้ายกันนะครับผม ลูกสุดท้าย ผมดักไว้ตรงไหนแล้ว ท้ายหลังสุดท้าย โอ้นี่ครับตรงนี้นะครับใกล้ๆกันนะครับผม คิดว่าหายไปแล้ว อืมเห็นขาวๆอีกแล้วครับ น่าจะมี อ่ะ ปลาไหลเกล็ดอีกแล้วครับท่านผู้ชม ตายอยู่ใน มุ้งดักกุ้งดักปลา นี่ครับ เข้าเยอะหรือเปล่าครับลูกนี้ โอ้ลูกนี้ก็เยอะครับผม โอ้โห ครับเหยื่อยังใช้ได้ต่ออีกนะครับ โอ้โห ดูครับ เยอะครับผม อือหือท่านผู้ชม มาอีกแล้วครับผม นะครับ อือหือ สามลูกสามหลัง โอ้ ข่าวดีจริงๆครับ เลยครับผมเต็มเลยครับ อือหือ อ่ะ นี่นะครับผมท่านผู้ชม หลังที่สามนะครับ เข้าเยอะอีกแล้วนะครับมันมาเลยครับผม ก็เหยื่อก็ยังใช้ได้ต่อนะครับ เดี๋ยวก็ดักตั้งไว้ต่อนะครับทิ้งไว้ต่อเลยครับ เหยื่อก็ยังมีอีกทั้งสามลูกสามหลังเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมเหยื่อยังเหลืออีกนะครับ ใช้ได้อีกครับ เว้นไว้ก่อนครับผมเหยื่อ นะครับท่านผู้ชม หอยก็เยอะนะครับหอยเชอรี่ ล้างก่อนครับ นี่ครับผม มันมาเลยครับผมสุดยอดเลยครับพี่ลาม นี่ครับ นี่หลังที่สาม อือหือท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวก็จะดักไว้ต่อนะครับท่านผู้ชม ดักไว้ก็ไม้เดิมนะครับ เพราะว่าเหยื่อมันยังเหลืออีกนะครับ ก็ค่อยมาลุ้นกัน หาพรุ่งนี้อีกนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานกันนะครับท่านผู้ชม ก็พอได้กินแล้วครับผม เมื่อวานก็ปลาซิวปลาสร้อยก็พอได้กินไปแล้วนะครับ นี่ก็กุ้งก็โอ้ได้เยอะอีกแล้วครับผมกุ้ง เดี๋ยวดักก่อนครับผม ดักก็ตั้งลงไปเลยนะครับผม การดักกุ้ง ไม่ยากนะครับ แค่เอาเหยื่อใส่แล้วก็ ดักตั้งไว้เลยอ่ะ โอเคนะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็ อ่ะไปดูผลงานกันนะครับ ก็ผมว่าน่าจะประมาณเกือบเกือบกิโลนะครับผมกุ้ง แค่สามลูกสามหลังเองนะครับพอได้กินเลยครับผม อ่ะไปดูผลงานกันครับผม นี่ครับผมท่านผู้ชมผลงานนะครับ ได้ปลาไหลเกล็ดด้วยนะครับ งูน้ำนะครับ ก็เข้าทุกลูกเลยนะครับปลาไหลเกล็ดก็เมื่อกี้ลูกสุดท้ายก็ไม่ได้เอาขึ้นมานะครับเอาทิ้ง ไปในป่าแล้วนะครับแล้วก็นี่ครับ หอยเชอรี่ โอ้เยอะจริงๆครับผม อันนี้กุ้งครับท่านผู้ชม ดูครับ กุ้ง ประมาณเกือบเกือบกิโลนะครับ ดูครับ เยอะเลยครับผม ตัวสวยๆเลยครับ ครับเกือบกิโลนะครับ ครับ อือหือตัวสวยๆใสๆเลยครับนี่ครับ กุ้งกุ้งกุ้งหมานนะครับผม ครับพอได้กินแล้วครับท่านผู้ชม อืมหมานหมานครับผมสุดยอดเลยครับพี่หลาม ครับ อ่าครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต่อเนื่องจากอ่าคลิปที่ว่าดักปลาซิวปลาสร้อยนะครับก็ดักปลาซิวปลาสร้อยก็ได้ไปก็หนึ่งกิโลนะครับปลาซิวปลาสร้อยแล้วก็ปลาขี้ลิมนะครับก็เอาไป แกงเผ็ดใส่ใบลาแล้วก็เอาไปหมกนะครับผมตำเครื่องอ่าหมกห่อใบกล้วยแล้วก็ย่างโอ้อร่อยเลยครับผมไม่ได้ถ่ายให้อ่าท่านผู้ชมดูกันนะครับผมแล้วก็เหยื่อเหลือเมื่อวานก็เอามาดักกุ้งต่อนะครับนี่ครับผลงาน ก็นี้ก็ผมว่าน่าจะประมาณครับประมาณเกือบเกือบกิโลนะครับผมกุ้งนี้นะครับที่ว่าได้นะครับ หมานๆเลยครับผม อ่าครับก็สำหรับ อ่าคลิปนี้นะครับผมก็ต้องลากันก่อนนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนด้วยนะครับก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาผมอัปโหลดลงคลิปก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันก่อนครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายนะครับ สุดยอดนะครับพี่หลามหมานๆเลยครับผม ก็ อ่าเหยื่อที่เหลือก็ผมเอาดักเอาใส่ไว้ต่อ นะครับก็ค่อยมาดูกันพรุ่งนี้เช้า อีกรอบหนึ่งนะครับผมก็น่าจะอ่ะได้อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่า มากน้อยขนาดไหนก็ไม่รู้นะครับก็ค่อยมาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าแต่ว่าได้ก็คือได้อยู่แล้วนะครับผมกุ้ง ครับ วันนี้ครับ เกือบเกือบกิโลนะครับ หมานๆเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ดู ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูอีกสักรอบนะครับก็ขออภัยนะครับถ่าย หลายรอบเกิน ก็ท่านผู้ชมอย่าเบื่อกันก่อนนะครับผม นี่ครับ ก็ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมเห็นผลงานนะครับผม นี่ครับผลงาน ก็ เข้า จริงๆนะครับเยอะจริงๆนะครับ นี่ครับเกือบกิโลเลยครับ ไม่น้อยนะครับกุ้ง แค่นี้ก็ อ่า พอได้ทำกับข้าวพอได้กินเลยครับผมหาอยู่หากินนะครับ ไม่ต้องไปซื้อตลาดนี้ถ้าว่าซื้อก็ ผมว่า อ่าถ้าเป็นเงินก็ร้อยเป็นร้อยขึ้นนะครับผม กุ้งขนาดนี้นะครับ ครับมันๆเลยครับผม อ่ะก็กลับนะครับท่านผู้ชม